ข่าวต่อไปนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นใจดีไหม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณมาทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ครับ
เขาไปจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อได้เงินไปแค่ 900 นะฮะ
ครับ
พอจับมาได้เนี่ยถาม 900 ไปทำอะไร
เออ
ไปซื้อข้าวสารมากรอกหม้อเลี้ยงดูเมียและแม่ยายฮะ คือเงินคนมันไม่มีอ่ะ
อืม
900 ก็เอานะครับ ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยฮะ
เอาแบงค์500เลย ส่งมาให้หมด ส่งมา ส่งมีเท่าไหร่หยิบมา หยิบมา เร็ว
โอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชม
เออ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น 5 ธันวาคมตอนตี 4:40 กว่าเห็นไหมฮะนี่วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่สาขาบ้านดอนกลางกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ตอนมาก็ใส่หมวกกันน็อกเข้าไปแต่งตัวมิดชิดแบบนี้มันก็ดูมีพิรุธแล้ว แล้วมาตอนเช้ามืดด้วย
ตี 4:42
นี่แล้วเข้าไปปุ๊บเอาปืนไปจี้
ครับ
แล้วพนักงานร้านสะดวกซื้อเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอะฮะ
เออ
พี่แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแล้วก็เอามือปิดหูปิดหัวนะฮะกลัวไปหมดนะฮะ
พี่อย่ามาเกรี้ยวกราดหนูตกใจหนูกลัว
ผู้ก่อเหตุก็เอามาเอาแบงค์500มา
เออ เออ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้จะมาจี้นะเขาทำทีว่าขอแลกเงินหน่อย
ครับ
สุดท้ายก็อย่างที่เห็นฮะได้เงินไป900 บาทแล้วก็ขึ้นรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าร้านหลบหนีไปรถเก๋งนะนี่คุณผู้ชมมารถเก๋งนะฮะ
เออ
ทำไมไม่เอารถเก๋งไปขายล่ะถ้าไม่มีตังค์นะฮะเอาหลังเกิดเหตุครับก็มีการแจ้งความเอาไว้ที่สภ.สามกระทายต่อมาคุณผู้ชมครับ6 ธันวาคมพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งจากผู้หญิงรายหนึ่งอายุ 34 ปีพบชายไม่ทราบชื่อสูงผอมขับเก๋งโตโยต้าสีดำไม่ทราบทะเบียนมาจอดที่หน้าบ้านแล้วขโมยนกเขาพร้อมกับกรงที่แขวนหน้าบ้าน2ตัว
ฮะ
มูลค่า 5,000 บาทแล้วหลบหนีไป ก่อเหตุกลางวันแสกๆคุณผู้ชม พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏอ้าวเก๋งคันเดียวกันกับที่มาที่ร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ไปดูชื่อผู้ครอบครองรถหน่อยชื่อว่านายธนาวุฒิอายุ 24 ปีก็เลยขอศาลออกหมายจับนี่ฮะคนเดียวกัน
ครับ
คือไปขโมยนกเขาด้วยแล้วก็ไปจี้ร้านสะดวกซื้อด้วย
เออ เออ
จับได้ที่บ้านหลังหนึ่งพร้อมกับปืนพลาสติกสีเทาและเก๋งโตโยต้านะฮะ
หลายคดีเลยรวบไปทีเดียวเลยนะครับทีนี้เจ้าตัว ขึ้นโรงพักแบบนี้เห็นว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์
ครับ
พูดไปน้ำตาคลอเบ้าไปนะ
โอ
บ้อกผมเนี่ยเป็นรปภ.อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ฮะ
ได้ค่าแรงวันละ350 บาทหน้าที่ก็คือดูแลความปลอดภัยให้กับสำนักงานของอบจ.ประจวบคีรีขันธ์แล้วค่าแรงเนี่ยจะออกทุกๆ15 วัน พอถึงกำหนด ขอเบิกเงินกับบริษัท200จะเอาเงินไปซื้อข้าวสาร5 โลให้กับเมียแล้วก็แม่ยายซึ่งป่วยอยู่ที่บ้านเพราะว่าข้าวสารหมดแล้วบริษัทไม่ให้ครับให้เหตุผลว่าตัวของนายธนาวุฒิเนี่ยตอนที่เข้าเวร หลับเวร
อ๋อ
เนี่ย คือทำหน้าที่รปภ.ไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ไปนอนเนี่ยไปหลับประมาณนั้นแต่เจ้าตัวก็บอกว่าผมขอชี้แจงว่าตอนที่ผมหลับเนี่ยมันหมดเวลางานแล้ว
อา
อยู่ทั้งคืนไงถึงเวลามันก็ง่วงเพราะฉะนั้นขอหลับก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับบ้าน
ครับ
ชี้แจงแบบนี้นะครับเจ้าตัวบอกผมไม่มีทางเลือกจริง
อืม
ก็เลยไปชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อยอมรับไอ้ที่เกรี้ยวกราดนั่นน่ะเสพยาบ้าไปด้วย
อ้าวเกือบเห็นใจแล้วนะก่อนหน้าเนี้ย
เนี่ยทำทุกอย่างเลยนะ
เออ
ผิดทุกประตูเลยนะเสพยาบ้าไปด้วย ไม่มีตังค์แต่ว่าไปซื้อยาบ้านี่
<laughs>
แล้วทีนี้พอได้เงินได้ทรัพย์สินไปคุณผู้ชมครับเอาเงินไปซื้อข้าวสาร และไม่ได้เอาเงินค่าแรงรปภ.ไปซื้อยาบ้านะแต่อาศัยรับจ้างเพื่อให้ได้ตังค์
อ้าว อืม
ไปซื้อยาบ้าให้กับพวกหมายความว่า พวกเนี่ยมีเพื่อนใช่ไหมเพื่อนไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวข้าไปซื้อให้
อา อา
ไปรับยาบ้าเสี่ยงไปเอามาให้แต่ถ้าได้ยามาแล้วแบ่งกันนะพวก
เออ
ลองฟังเจ้าตัวพูดหน่อยครับ
ขอเบิกเงินแล้วเขาไม่ให้เบิก
ไม่ให้บอกแล้วที่บ้านไม่มีตังค์ซื้อข้าว
ไม่มีข้าวสารกินเลยสักเม็ดเดียวไม่มีเลยพี่
อ๋อ
เราตัดสินใจยังไงเรานึกยังไงถึงเข้าไป
แล้ว
ก็หมดหนทางแล้วพี่ขนาดเราทำงานแล้วอ่ะเรายังเบิกตังค์ไม่ได้บุกเบิกแค่200
อ๋อขอเบอร์เขาแค่200
ครับเพื่อจะไปซื้อข้าวสาร5 โลพี่140 บาท
อ๋อ
เราเสพยาด้วยไหมเสพยาด้วยไหม
แล้ว
เสพครับ
เสพใช่ไหม
เสพเสพยาอะไรอ่ะ
เสพบ้า
อืมเราไม่ได้ว่าจะเอาเงิน200ไปซื้อยาบ้าใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปซื้อจริงๆพี่ถามครอบครัวที่บ้านได้เลยครับ
โอ้น้ำเสียงเหมือนจะร้องไห้
นี่ขอความเห็นใจ
แต่จะเห็นใจดีไหมอะ
เพราะว่าสิ่งที่ทำอะเนาะ
นะคือ
ตำรวจก็เลยเอาตัวมาสอบนะฮะที่สภ.เมืองประจวบแล้วก็ตั้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนใช้ปืนด้วยคุณผู้ชมครับ
ครับ อืม
แล้วก็ใช้ยานพาหนะหลบหนีคือหลายข้อหาเนี่ยรับไปเต็มๆ
เนี่ย ครับ
พกปืนอะไรอีกต่างหากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอะคุณจะมีเหตุจำเป็นอะไรในชีวิตก็แล้วแต่
ครับ
ขออย่าทำผิดกฎหมายเพราะข้อกฎหมายไม่ได้ยกเว้นให้เพราะความเห็นใจ
อืม ถูกต้อง
ผิดก็คือผิดนะครับ
ใช่แล้วก็มีเงินไปเสพยาบ้า มีรถขับ
ดูไม่ใช่คนที่อับจนหนทางแต่เลือกที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในหนทางที่ผิดกฎหมาย
อืม อืม แล้วแบบนี้คนที่เหลืออยู่ที่บอกว่าต้องหาข้าวสารไปเลี้ยงดูเขาอะ
แม่ยายกับเมียฮะ
จะอยู่ยังไงล่ะตัวเองติดคุกอีกอะ
โอ้ลำบากอีกอ่ะ ครับ
มองอนาคตไกลๆหน่อยแล้วกันอย่าคิดสั้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ